แจกใหญ่แจกจริง สวัสดีค่ะ หญิงทิติการค่ะ และในขณะนี้หญิงอยู่ที่สำนักงานภาคตะวันออก จังหวัดจันทบุรีนะคะ WCI WorldClassInnovation และวันนี้เป็นบรรยากาศที่เราจะมามอบรถนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรถจักรยานยนต์ หรือว่าจะเป็นรถยนต์กระบะให้กับผู้โชคดี เดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์เขาเลยนะคะ ว่าเขามีความรู้สึกอย่างไรบ้างกับกิจกรรม แจกใหญ่แจกจริงกับ2 WorldPlant ค่ะ ไปเลย และตอนนี้เราอยู่กับท่านผู้โชคดีที่ได้รับรถจักรยานยนต์จาก WCI นะคะ แนะนำตัวหน่อยค่ะ
พี่หน่อยมาจากจันทบุรีค่ะ
มาจากจันทบุรีนี่เองนะคะ พี่หน่อยส่งซองเวิลด์แพลนท์มาทั้งหมดกี่ซองคะ
190 ซองค่ะ
และวันนี้โชคดีได้รับรถจักรยานยนต์ของเราไป อยากจะทราบความรู้สึกของพี่หน่อยค่ะ
ดีใจมากค่ะ
และอยากจะฝากอะไรถึงคนที่ใช้ผลิตภัณฑ์ของเราบ้างคะ
ก็คนที่ใช้อยู่แล้วอย่าพลาดโอกาสนี้นะคะ ให้ส่งมาชิงโชคค่ะ เราจะได้แบบนี้ค่ะ
ปีหน้านะคะห้ามพลาดนะคะ
ค่ะ
เราจะมีแจกใหญ่แจกจริงกันอีกนะคะพี่หน่อยค่ะแต่ปีนี้ยินดีกับพี่หน่อยด้วยค่ะ เย้ และตอนนี้ค่ะเราก็อยู่กับท่านที่โชคดีนะคะ ที่ได้รับจักรยานยนต์คันที่ 2 จาก WCI ของเรานะคะ แนะนำตัวหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะชื่อเนตรจ้ะ
พี่เนตร
แสงมาลาน
ค่ะพี่เนตรนะคะ ตอนนี้เนี่ยทำสวนอะไรอยู่คะ
สวนทุเรียนจ้ะ
ทำสวนทุเรียนอยู่ที่จังหวัด
จันทบุรีค่ะ
แล้วใช้ผลิตภัณฑ์เวิลด์แพลนท์ของเราเนี่ยมานานแค่ไหนแล้วคะ
ปีกว่าแล้วจ้ะ
ปีกว่าแล้วหลังจากใช้ผลิตภัณฑ์ของเรานะคะ ที่สวนเป็นยังไงบ้างคะพี่
ตอนแรกมันก็เหลืองทั้งแปลงแต่ตอนนี้ก็เขียวโอเค
เขียวแล้วหลังจากที่ใช้ไปเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าผลิตภัณฑ์ของเรานะคะ
จ้ะ
ปรับหน้าดิน
จ้ะ
นะคะ ปรับต้นไม้ของเราให้ดียิ่งขึ้นไปนะคะ และรอบนี้ค่ะ ส่งมาทั้งหมดกี่ซองคะ
300 กว่าซองค่ะ
300 กว่าซองนะคะ ทั้ง
ส่งครั้งแรกค่ะ
ส่งครั้งแรก 300 กว่าซองรวมถึงใช้จริงด้วยและวันนี้รู้สึกยังไงบ้างที่ได้มอเตอร์ไซค์จากเราไป
ค่ะ จ้ะ ดีใจมากค่ะ <laughs> จะพูดไม่ออก
แล้วอยากจะฝากให้กับทุกๆคนที่ได้ใช้ผลิตภัณฑ์ของเราอยู่นะคะ ต้องทำยังไงบ้างถึงจะได้มอเตอร์ไซค์แบบนี้
ก็ต้องซื้อปุ๋ยเบอร์แพนเบอร์คาร์ดแล้วก็ส่งซอง
ปีหน้าห้ามพลาดนะคะ ไม่แน่คุณอาจจะได้รถจักรยานยนต์แบบพี่เนตรไปก็ได้นะคะ
ค่ะ
ยินดีด้วยนะคะพี่เนตรค่ะ
ค่ะขอบคุณ
และตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับท่านผู้โชคดีอีกท่านหนึ่งเช่นเดียวกันนะคะที่ได้รับรางวัลรถจักรยานยนต์จาก WCI ค่ะแนะนำตัวหน่อยค่ะพี่สาว
ที่มาจากชุมพรค่ะ
โอ
ชื่
้
อพี่ดวนค่ะ
พี่ดวนนะคะอยู่จังหวัดชุมพ
ค่ะพี่ดวน ชุมพรค่ะ
ร วันนี้นะคะมารับรถด้วยตัวเองนะคะถึงจังหวัดจันทบุรีหญิงอยากจะสอบถามนะคะว่าพี่เนี่ยปลูกอะไรอยู่คะที่ชุมพร
ค่ะ ค่ะ ปลูกทุเรียนค่ะ
ปลูกทุเรียนทั้งหมดเนี่ยกี่ไร่คะพี่
ค่ะ ประมาณทุเรียนจริงๆประมาณ30ไร่ค่ะที่ให้ผลผลิตจริงๆคือ20ไร่
30 ไร่ โอ้โห
อีก10ไร่เป็นทุเรียนกำลังเล็กอยู่กำลังสาวๆอยู่อะค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยแน่นอนค่ะการที่เราปลูกทุเรียนเนี่ยเยอะขนาดนี้และต้องใช้ผลิตภัณฑ์ที่ดีอยากจะถามนะคะพี่ว่าใช้
ค่ะ
WorldPlant ของเราเนี่ยมานานแค่ไหนแล้วคะ
ประมาณ3 ปีแล้วค่ะ
3 ปีแล้วนะคะหลังจากที่ใช้มาแล้วเนี่ยมีความรู้สึกยังไงบ้างนะคะกับสิ่งที่เราได้ปลูก
ใช่ค่ะ ต้นฟื้นแล้วก็ใบสวยค่ะ ต้นที่โทรมอะค่ะ
ค่ะ
กลับมาฟื้น
นี่คือสิ่งที่เห็นได้ชัดเลยนะคะว่าต้นที่โทรมนะคะกลับสวยงามดีขึ้นใบเขียวมากขึ้น
ใช่ค่ะใช่ ค่ะ ค่ะ
และผลผลิตนะคะก็ดีตามมาด้วย
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นค่ะอยากจะฝากนะคะพี่ๆอยากจะฝากกับคนที่ยังไม่เคยได้ลองใช้ของเราอยากจะฝากเขายังไงบ้าง
ก็อยากให้ลองใช้ดูค่ะว่าของเวิลด์แพลนท์นี่ดีจริงค่ะ
นะคะนี่คือผลลัพธ์จากท่านที่ใช้จริงและวันนี้ได้รับรถจักรยานยนต์ด้วยรู้สึกยังไงบ้าง
ค่ะ ดีใจค่ะดีใจมากเพราะว่าพอ ที่บริษัทโทรไปก็ดีใจมากเลยค่ะเพราะว่าไม่คิดว่าจะได้อะค่ะ
โอ้โหเนี่ยแหละค่ะเพราะฉะนั้นค่ะใครที่เป็นสมาชิกหรือว่าใช้ผลิตภัณฑ์ของเรานะคะห้ามพลาดเลยนะคะปีนี้ไม่ได้แต่ปีหน้าส่งมาเยอะๆแน่นอนยิ่งส่งเยอะยิ่งมีสิทธิ์เยอะนะคะพี่ค่ะขอบคุณค่ะยินดีด้วยค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวกันหน่อยนะคะ
ค่ะ ชื่อปิยพัฒน์อธิชนะทรัพย์ค่ะ
ได้รับรางวัล
รางวัลรถจักรยานยนต์1คัน Honda Click ค่ะ
โอ้นะคะสุดยอดเลยนะคะผลิตภัณฑ์ของ WorldPlant ของเรานะคะนอกจากที่จะให้ผลผลิตที่ดีแล้วนะคะลดต้นทุนเพิ่มกำไรแล้วยังแจกรถจักรยานยนต์ด้วยรู้สึกยังไงบ้างคะที่ได้รับค่ะค่ะ
ดีใจมาก ดีใจมาก เพราะว่าส่งไปแค่5ซองจริงๆค่ะ
โอ้ถือว่าคุ้มมากๆเลยนะคะส่งมาเพียง5ซองเท่านั้นนะคะแล้วคุณพี่ค่ะอยากจะฝากอะไรกับคนที่ใช้ผลิตภัณฑ์ของเราอยู่บ้างคะ
ค่ะ ก็อยากจะฝากเชิญชวนนะคะ ผู้ที่ใช้ผลิตภัณฑ์นะคะ เวิลด์แพลนท์นะคะ ตอนนี้กำลัง มีต่อเนื่องอีก1ปีนะคะ สามารถสะสมส่งชิงโชคได้นะคะ เพราะมีโอกาสแค่ส่ง5ซองก็ยังมีโอกาสได้ขนาดนี้นะคะ ต้องขอบคุณบริษัท
ค่ะ
WCI จริงๆค่ะ
ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะแล้วก็ยินดีด้วยค่ะ
ค่ะ
และตอนนี้ค่ะเราอยู่กับครอบครัวผู้โชคดีนะคะ ที่ได้รับรางวัลใหญ่จาก WCI นะคะนั่นก็คือได้รถยนต์กระบะนะคะเดี๋ยวแนะนำตัวกันหน่อยนะคะว่าท่านใดค่ะ คนไหนที่ได้รถคะชื่ออะไรคะลูก
เด็กหญิง
ชื่อเด็กหญิงอะไรคะ
วลิศลาศึกษาค่ะ
บาลิสลาศึกษานะคะ เป็นน้องที่ได้รับรางวัลนะคะในรายชื่อนะคะ แต่วันนี้ยกกันมาทั้งครอบครัวเลยนะคะ รู้สึกยังไงบ้างคะพี่ที่ได้รับรางวัลใหญ่ของเราค่ะ
ดีใจมากครับผมมาตื่นเต้น
ตอนแรกนึกว่าคอลเซ็นเตอร์โทรมาแทบไม่อยากเชื่อเลยว่าได้จริง
โอ้โหนะคะ แทบจะไม่อยากเชื่อเลยนะคะ แต่วันนี้ต้องเชื่อแล้วค่ะ เพราะว่าของเราแจกใหญ่แจกจริง และอยากจะถามนะคะว่าพี่ๆเนี่ยทำสวนอะไรกันอยู่คะ
สวนทุเรียนครับผม
สวนทุเรียนทั้งหมดกี่ไร่คะพี่
35 ไร่
โอ้โหมากพอสมควรเลยนะคะ เราใช้ผลิตภัณฑ์ WorldPlant ของเราเนี่ยมานานหรือยังคะ
ประมาณ 3 ปีครับผม
3 ปี แล้วหลังจากที่เราได้เริ่มใช้จนถึงทุกวันนี้ค่ะ เรามีความรู้สึกยังไงกับผลลัพธ์ที่ได้บ้าง
ก็ผลผลิตก็เพิ่มขึ้นครับ
ใบพวกอะไรนี้ก็ดีขึ้นนะคะ
ค่ะ แล้วจาก
ลดต้นทุนได้อีกครับค่าปุ๋ยค่ายา
แล้วจากต้นที่โทรมๆเนี่ยรู้สึกว่าดีขึ้นฟื้นขึ้นไหม
ใช่ครับผม
ใบดีขึ้นค่ะ
ใบดีขึ้น
เขียวแบบใบ
ดีขึ้น
โอ้สุดยอดเลยนะคะผลิตภัณฑ์ของเรา แล้วรอบนี้ค่ะ ส่งมาเยอะไหมคะกว่าจะได้รถยนต์ของเราไป
ประมาณ 300 ฝาครับ
เอาจริงๆจริง ๆ แล้วเนี่ยหญิงมองว่าการที่เราเนี่ยใช้กับสวนของเรานะคะ กับรถยนต์ที่ได้มาหญิงมองว่าคุ้มมากเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยพี่ๆขาครอบครัวขาอยากบอกอะไรกับท่านที่ใช้ผลิตภัณฑ์ของเราบ้างคะ
ท่านที่ยังไม่ได้ใช้นะครับ ก็ลองเปิดใจลองใช้ดูครับเดี๋ยวจะเห็นผลเองครับผมอย่างผมนี่แหละครับ
นอกจากเห็นผลลัพธ์ในเรื่องของสวนทุเรียนของท่านแล้วนะคะ ไม่แน่คุณอาจจะเป็นหนึ่งในผู้โชคดีที่ได้รับรถยนต์เหมือนกับครอบครัวนี้ด้วยนะคะ ยินดีด้วยค่ะเย้
รวยไวเมื่อใช้WorldPlantเกษตรกรทั่วแดนต่างนิยมใช้กัน ของดีจึงมาบอกท่าน มีสารอาหารคุณภาพมากมาย
WCI แจกใหญ่แจกจริงค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่สำนักงานภาคตะวันออกจังหวัดจันทบุรีนะคะ เรามีกิจกรรมดีๆที่นี่ค่ะ วันนี้นะคะเราแจกรถที่เราจับรางวัลไปเมื่อวันที่ 11 ที่ผ่านมาใช่ไหมคะวันนี้เราก็มาแจกกันจริงๆค่ะ มีรถยนต์กระบะ1คันนะคะ แล้วก็มอเตอร์ไซค์อีก 4 คันโอ้แล้วก็มีแขกผู้มีเกียรติมากันมากมายเลยค่ะ วันนี้มาเป็นสักขีพยานนะคะ กิจกรรมดีๆแบบนี้ World Class จัดให้ค่ะ ทุกปลายปีนะคะ เราจะมีกิจกรรมชิงโชคซองเวิลด์แพลนท์ค่ะนะคะ แล้วก็คอยติดตามนะคะว่าปลายปีนี้หรือสิ้นปีนี้เนี่ยเราจะแจกรางวัลอะไรกันบ้างนะคะ อย่าลืมติดตามนะคะ
อย่าลืมนะครับ ครอบครัวเวิลด์คลาสทุกๆท่านใช้ผลิตภัณฑ์ด้านการเกษตรเวิลด์แพลนท์ของเราแล้ว นอกจากจะได้ ผลิตภัณฑ์ที่ดีลดต้นทุนได้ ท่องเที่ยวกับเวิลด์คลาส แล้วยังสามารถที่จะรวบรวม มาจับฉลากรางวัล ที่ยิ่งใหญ่ กับเวิลด์คลาสทุกๆปีเต็มที่ทุกๆท่านนะครับ WorldClassInnovation จัดให้
หลังจากที่ทุกท่านใช้ผลิตภัณฑ์เวิลด์แพลนท์คู่หูมหัศจรรย์ของเราแล้วนะคะ อย่าลืมนะคะว่านอกจากจะช่วยลดต้นทุนแล้วนะคะ ยังจะสามารถมีรายได้กลับไปด้วยค่ะ แล้วก็ท่องเที่ยวนะคะ มีให้เที่ยวกันทุกปีนะคะ ทุกทริปเลยนะคะ ที่สำคัญซองค่ะอย่าทิ้ง ซองก็สามารถส่งชิงโชคได้นะคะ รางวัลเพิ่มขึ้นเรื่อยๆค่ะ อย่าลืมนะคะ ส่งซองเข้ามากันเยอะๆค่ะ แล้วก็ รางวัลรับไปเลยค่ะ
ทุกคน
มังคุดผลใหญ่ กำไรทุกที่ ดินร่วนซุย